แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้นะคะ คลิปที่ 7 แล้ว เย้ คิดว่าแต่จะไม่ถึงคลิปที่ 7 นะคะทุกคน เพราะว่ามัวแต่ไปเที่ยวฝั่งโขงคลิปนี้พากย์เสียงรัฐบาลไทยคลิปที่ 7 นะคะ ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคมเนาะ ไม่น่าจะเป็นงวดสุดท้ายนะคะ เพราะว่าจำได้ว่างวดสุดท้ายเป็นงวด 30 ธันวาคม แต่ว่ามันไปออกผล 2 มกรานะคะ โอเคไหมเลขตารางประจำวันค่ะ อุ๊ย ลืมคำเตือนเลย ทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะ ดูแนวทางก็ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ภาพชัดไหม เสียงชัดไหม โอเคไหม เบาไปไหม ดังไปไหม เสียงแตกเสียงทุ้มนะคะ เสียงแหบไปยังไงก็แจ้งแอดมินด้วยนะคะทุกคนเลขตารางประจำวันรีรันให้อีกรอบนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เห็น 2 4 9 6 7 5 ค่ะลองจับดูเนาะใครจับแม่นๆ วันจันทร์ที่ 16 ธันวาคมตรงกับข้างแรมนะคะทุกคน ข้างแรม1ค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงจ้าทุกคนเข้าเนื้อเรื่องกันเลยแล้วกันเนาะเงินเทวดาค่ะงวดสัญจรเชียงใหม่สอบผ่านนะคะผลออก 8 4 3 6 1 4 3 มาบนเต็มๆเลยทุกคนมีคนตามไหมเอ่ยมาดูงวดใหม่นะคะ 16 ธันวาคมเงินเทวดาค่ะ ตามภาพนี้เลยเดี๋ยวแอดมินจะซูมเป็นภาพใหญ่ให้นะคะ เพราะว่าเหมือนตัวหนังสือแนวทางเขามันเล็กเนาะเด่นบนให้ 3 นะคะ 3 ที่นั่ง 307 2 ที่นั่ง 07 37 30 3 ตัวนะคะ เพิ่มเติมตัวหนังสือสีน้ำเงิน 129 185 459 แล้วก็ 672 นะคะ ตัวหนังสือสีแดงเป็นตัวเด่นของเขานะคะทุกคน แล้วก็ล่างให้วิ่งที่ 5 ค่ะ เด่น 50 57 56 ตัวกันบนล่าง 26 27 29 49 แล้วก็ 95 นะคะทุกคนอะลองพิจารณาดูเนาะชอบเลขไหนของเงินเทวดานะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอเก็บข้อมูลไว้ด้วยนะ แอดมินนำเสนอแนวทางไม่ได้เอาไปแบบว่าวิเคราะห์ให้แบบจ๋าไปเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของแนวทางเขาวิเคราะห์มาแล้วอะทุกคน <laughs> แอดมินแค่นำเสนอเนาะเทียบงวดเก่างวดใหม่ให้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ แนวทางถัดไปจ้าทุกคนเป็นแนวทางของแนนนะคะ NAN อ่านว่าแนนถูกต้องแล้วเนาะงวดเก่าสัญจรเชียงใหม่แอดมินจำได้ว่านำเสนอในคลิป เก็บตกโค้งสุดท้ายเข้านะคะทุกคนของงวดพฤศจิกายนนี้ก็เข้านะคะ มาสัญจรเชียงใหม่ก็เข้าอีกนะคะทุกคนผลออก 843 เนาะเขาให้ 34 นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาเน้นมาที่ล่างนะทุกคนแต่ว่ามันไปขึ้นบนแอดมินก็จะย้ำเตือนสมาชิกเนาะว่าอย่าลืมกันบนล่างด้วยโอเคไหมจ๊ะ 16 ธันวาคมนี้ค่ะทุกคนสรุปบนล่างเนาะเด่นบน 4 เด่นล่าง 3 4 นะคะจับคู่ 6 4 7 4 8 4 9 4 0 4 3 จับคู่ 6 3 7 3 8 3 9 3 แล้วก็ 03 ค่ะ ตัวเลขนี้ก็ไม่ได้เยอะนะคะทุกคนผลงานก็ทำไว้ดีต่อเนื่องเลย 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 10 คู่นะคะ ลองแคปหน้าจอนะคะเอาไว้พิจารณาดูแล้วกันเนาะ ทุกคนอันนี้เป็นแนวทางหนังสือภายในนะคะงวดสัญจรเชียงใหม่แอดมินนำเสนอเป็นงวดแรกแล้วก็ไม่มีแบบ เทียบงวดเก่าให้นะคะเพราะว่าเหมือนเจ้าของแนวทางเขาเพิ่งปล่อยมาของงวดวันที่1ธันวาคมเป็นงวดแรก ผ่านนะคะทุกคน สอบผ่านให้เห็นไหมเขาเน้นมาให้เลยที่16ผลออกล่างเป็นตัวกลับนะคะ ล่างออก61เนาะ ก็มีสมาชิกถามหาเหมือนกันแอดมินก็เลยเอามาแบ่งปันให้นะหนังสือภายในค่ะทุกคน16ธันวาคมวิน1 2 4 5 6ชุด2ที่นั่งเป็นตัวเน้นสีแดงนะคะ1 2 3ที่นั่งเนาะเน้นเหมือนกัน4 5 6มาดูตัวจับคู่นะคะอันนี้เป็นชุดเต็ม1 4 1 5 1 6 2 4 2 5แล้วก็26ค่ะทุกคนนะถ้าชื่นชอบเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูอันนี้เป็นงวดที่2นะคะที่แอดมินนำเสนอให้สำหรับแนวทางหนังสือภายในเดี๋ยวถ้างวดหน้ามีคนอยากให้แอดมินตามต่อให้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะแอดมินจะได้อ่านก็จะได้ทราบด้วยเนาะว่าสมาชิกยังมีคนติดตามอยู่ต่อด้วยแนวทางนะคะของอาจารย์เต๋าค่ะทุกคนอันนี้เป็นผลงานเก่านะแอดมินยังไม่ได้เทียบกับใบใหม่ให้เนาะพอดีว่าไฟล์ภาพมันใหญ่นะคะสัญจรเชียงใหม่เหมือนอาจารย์เต๋าอ่ะเขาให้มาที่บนนะคะแต่ว่าผลมันออกล่าง61นะคะทุกคนเนาะเห็นไหมใบซ้ายมือนะคะ ก็พิจารณาด้วยเนาะทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์เต๋ามาดูงวดใหม่นะคะอาจารย์เต๋า16ธันวาคมปล่อยมาเมื่อคืนดึกๆนะคะอันนี้แอดมินก็เลยทำคลิปนำเสนอให้เลยเช้าวันเสาร์ที่สดใสจ้า มี2ภาพนะอาจารย์เต๋านะใครแคปหน้าจอเป็นก็แคปใครแคปไม่เป็นจด บนนะคะเด่น8เนาะอาจารย์จับคู่ให้80 81 86กันล็อก51 3ตัวนะคะรู้สึกว่าหลักร้อยของอาจารย์เต่านี้ก็เน้นมาให้ที่หลักร้อยที่1แล้วก็4เนาะ3ตัวอาจารย์จับให้180 480 186แล้วก็151ค่ะ ส่วนใบขวามือนะคะเป็นล่างเด่น2มี3คู่21 26แล้วก็29นะคะทุกคนถ้าชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูนะ แล้วก็แนวทางนะคะหนุ่มเมืองราชอะดูผลงานเก่าก่อนนะคะ ต้องดูเฉียงขึ้นนะคะ ทุกคนอย่างเช่นงวดสัญจรเชียงใหม่เห็นไหมผลออก 84361 นะคะ ทุกคนก็ให้ดูเป็นบรรทัดที่เน้น 4 แล้วก็ 5 นะคะ ทุกคนเนาะเห็นไหม 4 3 มาบนเต็มๆเลย งวด 16 พฤศจิกายนผลออก 2138 ดูเฉียงขึ้นนะคะทุกคนให้เด่น 7 แล้วก็ 8 ผลออก 83 เป็นตัวกลับล่างออก 38 เนาะ อันนี้แอดมินนำเสนอมาน่าจะเป็น งวดที่ 3 แล้วนะคะ ทุกคนเนาะใครที่ติดตามอยู่ก็น่าจะคุ้นๆแหละ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กด้วยนะคะ ที่แนะนำแนวทางดีๆมาให้แอดมินได้นำเสนอเนาะ เอามาตามดูงวดนี้ค่ะ 16 ธันวาคม เด่น 9 และก็ 0 นะคะ โอ้เด่น 9 แล้วก็ 0 เลยงวดนี้ 9 นะคะมี 96 97 98 เบิ้ล 99 90 91 0 นะคะมี 06 07 08 09 เบิ้ล 00 แล้วก็ 01 ค่ะ เลขวินนะคะตามสูตรหนุ่มเมืองราช 6 7 8 9 0 1 ค่ะทุกคนอ่ะ แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณานะคะสำหรับใครที่อยากติดตามสถิติเดินดีไหลดีมาหลายงวดติดแล้วเนาะสำหรับแนวทางหนุ่มเมืองราชแอดมินฝากด้วยจ้า และผลงานเก่านะของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงค่ะ สัญจรเชียงใหม่ปราบสัญจรได้อยู่หมัดนะคะ เด่น1เนาะแล้วก็ เน้นมาให้ที่ 16 นะทุกคนเป็นตัวกลับผลออกล่าง 61 ค่ะ อันนี้สำหรับผลงานเก่าเนาะเจนุกนี่ก็แนวทางเขาก็เข้าดีซะเหลือเกินนะคะทั้งไทยแล้วก็ลาวเนาะทั้ง เท่าที่แอดมินติดตามเขาอยู่นะคะทุกคนเนาะแนวทางนี้คนก็ถามหาเยอะเหมือนกันก็จะได้ชมช่วงแบบใกล้ๆออกผลนะคะแล้วก็งวดใหม่ 16 ธันวาคมแอดมินไม่ได้ขึ้นเทียบแบบว่าเป็น2ภาพให้นะคะเนื่องจากว่าเหมือนภาพแนวทางอะไฟล์มันใหญ่มากๆก็ขออนุญาตขึ้นแยกแล้วกันเนาะแคปหน้าจอเอานะ 16 ธันวาคมค่ะเจ๊นุกให้เด่นมาที่ 6 ตัวเน้นเนาะ65 62 63 64 แล้วก็ 67 ค่ะ 64 นี่ก็แอดมินก็ตามอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนเลขสวยมากเลยตัวอัดของเจ๊นุกนะคะก็คือ 54 เนาะ มีน้อยห่างมากเลยสถิติก็ทำไว้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเจ๊นุกไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ3ตัว063ค่ะทุกคนเนาะอันนี้แอดมินก็อยู่ในกลุ่ม VIP ของเขานะคะก็เสียเงินเข้ากลุ่มเอาแนวทางมาให้นะโอเคไหมเอ่ยคุณพ่อคุณแม่ก็แคปหน้าจอไว้นะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะก็แนวทางลับเฉพาะสายทหารค่ะงวดสัญจรเชียงใหม่1ธันวาคมนะคะ
แล้วก็
ลับเฉพาะสายทหารก็ยังสอบไม่ผ่านเนาะผลออก8 4 3 6 1ใบเก่าซ้ายมือนะคะเอามาดูงวดใหม่16ธันวาคมค่ะรับเฉพาะสายทหาร ลอตเตอรี่ท่านนะคะเลขท่าน3ที่นั่ง 370 แยกมาให้เลยนะคะ เด่นบน 3 ตัวเนาะ 370 371 375 จับคู่ค่ะ 70 71 73 75 เด่นล่าง 30 35 36 39 ค่ะทุกคน แอดมินพูดเร็วไปไหมเนี่ย สายด่วนขบวนใหญ่จ้า เหมือนเป็นตัวเน้นของเจ้าของแนวทางนั่นแหละ 370 70 73 30 แล้วก็ 36 ค่ะอ่ะ ใครที่ติดตามแนวทางนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอเก็บข้อมูลไว้พิจารณานะคะแนวทางผีน้อยให้โชคนะคะ
และ
อันนี้เป็นใบพื้นสีฟ้าเนาะ ลับเฉพาะนะคะ เลขลับฉบับผีน้อยค่ะ สัญจรเชียงใหม่ไม่เข้านะทุกคนผลออก 8 4 3 6 1อ่ะตามต่อเนาะ 16 ธันวาคมเด่น 6 จับคู่ค่ะ 62 63 67 เบิ้ล 66 แล้วก็ 65 ค่ะ 3 ตัว 762 แล้วก็ 763 นะคะทุกคนอ่ะใครที่ตามผีน้อยอยู่ก็แคปหน้าจอไว้นะ แอดมินไม่ได้พูดวิเคราะห์แบบจ๋าให้เลยนะคะนำเสนอแค่แนวทางก็ น่าจะโอเคแล้วแหละ เพราะว่าเจ้าของแนวทางเขาวิเคราะห์เลขมาให้แล้วไง แล้วก็แนวทางแม่นมากขั้นเทพค่ะ งวดเก่า 1 ธันวาคมนะคะ สัญจรเชียงใหม่ซ้ายมือสอบไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าเหมือนเลขเด่นเขาเข้าเนาะที่ 3 ผลมันออกบน 43 ค่ะ 16 ธันวาคมแอดมินตามให้ต่อเนาะเด่น 9 โอ้โห เด่น 9 เลยงวดนี้ รถทัวร์ 9 จะคว่ำหรือเปล่า จับคู่ค่ะ 90 91 92 95 97 ค่ะ มีทั้งหมด 5 คู่นะ 90 91 92 95 แล้วก็ 97 จ้า แล้วก็แนวทางฝันเป็นจริงค่ะ อันนี้แอดมินโชว์งวดใหม่ให้เลยนะ ก็คือ 16 ธันวาคม ส่วนงวด 1 ธันวาคมนะคะ งวด 1 ธันวาคมเช็คให้แล้วสอบไม่ผ่านเนาะ โอเคไหมคะทุกคนเนาะ ฝันเป็นจริงค่ะ 16 ธันวาคม รางวัลที่ 1 ใบซ้ายมือ 703 จับคู่ 07 37 แล้วก็ 03 ค่ะ ส่วนขวามือเลขท้าย 2 ตัวนะคะ จับคู่ 90 95 แล้วก็ 97 เลขหน้ามานะคะ ก็คือ 90 แล้วก็ 97 เนาะสำหรับแนวทางฝันเป็นจริงนี้ก็รู้สึกว่าจะหลุดบ่อยนะช่วงนี้อ่ะ ก็พิจารณาก่อนนำไปใช้ละกันนะคะ ต่อด้วยแนวทางไอ้ไข่นะคะ ไอ้ไข่ให้โชค งวดเก่าก็ไม่เข้านะคะ1ธันวาคมแอดมินเช็คให้แล้วก็เลยไม่ขึ้นใบเก่าให้ละกันดูใบใหม่ไปเลยละกันเนาะคิดว่าน่าจะเจ้าของแนวทางเดียวกันกับฝันเป็นจริงนะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะรูปใบแนวทางค่ะ ไอ้ไข่มี 2 ใบนะคะ ภาพแรก 742 จับคู่ค่ะ 42 47 27 ภาพที่ 2 นะคะ เน้นๆให้ 5 6 3 6 แล้วก็ 4 6 ค่ะ 4 6 นี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ ทุกคน แอดมินก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ 4 ใบฝากพิจารณาด้วยนะคะ ฝันเป็นจริงกับไอ้ไข่ให้โชคจ้ามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเสาร์อาทิตย์แอดมินจะลงไทยให้เยอะๆแล้วกันเนาะสำหรับแนวทางที่ยังไม่ได้นำเสนอนะคะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ขอตัวไปทำงานก่อนละกันนะคะ มีแนวทางไหนที่แอดมินยังไม่ได้ตามให้คอมเมนต์ไว้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ